สวัสดีค่ะเชฟตู่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเค้กส้มหน้านิ่มค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ก่อนหยุดยาวนะจ๊ะเชฟตู่ก็จะพาทุกคนมาทำเค้กส้มค่ะพี่ๆตัวนี้เป็นเค้กส้มหน้านิ่มพี่ๆจ๋าแล้วก็เราจะทำแบบหน้านิ่มก็ได้หรือว่าเราคือคำว่าเค้กส้มอ่ะทุกคนมันสามารถแบบว่าเปลี่ยนแพคเกจจิ้งได้หลายแบบนะจ๊ะใช่ค่ะพี่พี่จ๋าเราก็ทำการแต่งหน้าไม่ว่าเราจะใส่เป็นเนื้อส้มข้างหน้าก็ได้นะคะพี่พี่จ๋าอุปกรณ์มีไม่เยอะพี่พี่ขอให้เรามีเครื่องตีในการตีไข่ขาวทุกคนค่ะเพราะว่าเนื้อชิฟฟ่อนเราต้องการการขึ้นฟูของไข่ขาวและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเตาอบค่ะพี่พี่นี่น้องออยเตาอบข้างหลังเลยพี่พี่จ๋าเวลาทำเค้กเนาะเราต้องมีเตาอบในการอบนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเนื้อชิฟฟ่อนกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยพี่พี่จ๋าเป็นไข่ไก่เบอร์1 4 ฟองค่ะเชฟได้แยกไข่แดงไข่ขาวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาว 50 กรัม ส่วนของไข่ขาวนะทุกคนแล้วก็ cream of tartar 1/4 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลป่น 25 กรัม น้ำเปล่า60 กรัม
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันพืช 50 กรัมค่ะ
ค่ะ
ส่วนของแห้งก็จะมีแป้งเค้ก 70 กรัม
ค่ะ
ผงฟู 1/2 ช้อนชา แล้วก็ผงวานิลา 1/2 ช้อนชาค่ะ ตัวนี้จะเป็นส่วนของหน้าส้มนะ เดี๋ยวเชฟจะดันออกมาไว้ข้างๆนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาผสมส่วนของเนื้อเค้กกันก่อนนะคะ อันดับแรกพี่พี่จ๋าเทไข่ลงไปค่ะ
ค่ะ มีพี่ถามว่า
ส่วนของไข่แดงก็ใช้ตะกร้อมือคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ น้ำตาลป่นลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
เป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะพี่จ๋า
ใช่จ้า เนี่ยทุกคน เวลาเราคนไข่แดงกับน้ำตาลป่นนะพี่พี่จ๋าแนะนำให้คนแบบว่าจนเปลี่ยนสีเนาะพี่พี่จ๋ามันจะทำให้ไข่เค้กของเรามันไม่มีกลิ่นคาวเนาะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ นี่
ใครที่ชอบเนื้อเค้กที่ไขมัน
แล้วก็น้ำมัน เบาๆเนาะ
ใช่แล้วก็ไขมันต่ำๆนะนี่คือชิฟฟ่อนเลยนะพี่จ๋า
ใช่ชิฟฟ่อนนุ่มๆนะทุกคน
นุ่ม
แล้วก็แป้งเค้กค่ะ นี่ เนื้อชิฟฟ่อนเนี่ยพี่ๆจ๋าเชฟมาสอนบ่อยมาก น่าจะทำเป็นกันแล้ว
ใช่ค่ะ เราคือจะมาสอนจนพี่ๆทำเป็นนะคะ
ผงฟู
มาไลฟ์เรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ผงวานิลา
พี่แบ็ค
ตอนนี้นะคะเนื้อเค้กของเราเนียนเข้ากันแล้วนะ เดี๋ยวเชฟก็จะพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตีส่วนของไข่ขาวกันค่ะ ส่วนของไข่ขาวมีอะไรบ้างคะพี่ๆจ๋า มีไข่ขาว
ค่ะ
มีน้ำตาลทรายขาว แล้วก็มี cream of tartar แต่สำหรับพี่ๆคนไหนที่ไม่มี cream of tartar นะ ใช้เป็นน้ำมะนาวได้เลยนะจ๊ะ 1/4 ช้อนชานะคะทุกคน
มา ตู่การตีไข่ขาวเนี่ยสำคัญยังไงกับการทำชิฟฟ่อนคะ
เราก็เท คือเราต้องตีให้ขึ้นฟูอ่ะทุกคน เทไข่ขาวลงไป หมายถึงว่าเครื่องตีเราต้องได้ด้วยนะเชฟทีน่า
กำลังแรง
ใช่ค่ะ เครื่องตีเราต้องได้ด้วยนะคะทุกคนขา เครื่องตีกระต้องกระแตงนี่ไม่ได้นะ
เพราะว่า การตีไข่ขาวต้องตีต่อเนื่องนะพี่จ๋า
ใช่พี่ๆ แล้วก็
ถ้าสะดุดปุ๊บ
cream of tartar จบ
จบ
ถ้าสะดุดก็คือจบ แล้วก็
เรามาดูกัน
โถ ไม่มันนะคะทุกคนค่ะ สมมุติว่าโถมีความมัน บางทีเราอาจจะตีวิปปิ้งครีมไปแล้วล้างไม่สะอาดพี่ๆจ๋า
ค่ะ
ทำให้ไข่ขาวของเราตีไม่ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่แดงปนไปด้วยนะคะทุกคน แนะนำว่าเวลาแยกไข่ให้เป๊ะนะจ๊ะพี่ๆจ๋า
ค่ะ เรามาดูเดากัน
speed ไปที่เบอร์ 5 ค่ะทุกคน
เรามาดูกันว่าตีไข่ขาวจากเครื่องนี้นะคะใช้เวลากี่นาที
โอ้ แรงมาก
แรงแต่ไม่กระชากนะพี่ตู่
ใช่ แรงแบบนุ่มนวลนะเชฟ ตั้งยอดอ่อนต้องเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ
นี่อันนี้คือคำว่าตั้งยอดอ่อนนะคือใช้ได้
ยอดอ่อนนะจ๊ะทุกคน ไม่ใช่ว่าอ่อนจนเป็นย้วยนะคะทุกคนค่ะ ถ้าจนเป็นย้วยอันนั้นคืออ่อนมากพี่ๆต้องตีต่อใช่ค่ะ
ต้องตีต่อเนาะพี่ตู่ คือดูเนียนนุ่มฟูมาก
เห็นไหมทุกคนประมาณ2นาทีนะ ถ้าเป็นเครื่องตี 3.5 เราเนาะ
ค่ะ
เห็นไหมเป๊ะบอกแล้ว ต่อไปพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาทำการวอร์มเตาก่อนไหม ตัวนี้นะคะเป็นเค้กชิฟฟ่อน เชฟจะใส่ถาดนะคะ วันนี้นะ เราจะใช้ถาดตัวนี้นะ ถาดขนาด 10 คูณ 10 สูง 2 นิ้ว 10 คูณ 10 สูง 2 นิ้ว แล้วก็ที่สำคัญต้องมีแผ่นรองอบด้วยนะคะพี่ๆ และเราก็วอร์มเตา ตอนนี้เราจะอบไฟบนไฟล่าง 170 องศา อบประมาณ
ค่ะ
15-20 นาทีค่ะ ตอนนี้เชฟได้วอร์มเตาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราต้องวอร์มเตากี่นาทีก่อนเอาขนมใส่เตาก่อน
ประมาณ 5 นาทีค่ะทุกคนนี่
5 นาทีเนาะ
โอเค เราก็ทำการ ตักไข่ขาวมาผสมกับส่วนของไข่แดงได้เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม เนียนมาก
สวยมากเลยพี่ตู่
ทุกคนถ้าคนไหนตีเมอแรงได้นะ จะรู้นะวิธีการทำชิฟฟ่อนนะ เวลาเราตีเมอแรงลักษณะของเมอแรงก็ต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ นี่ถ้าคนไหนทำขนมเมอคนค่ะ คนแป๊บเดียว
สวัสดีพี่30ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จ๋าแค่นี้ค่ะพอ และทีนี้เราก็จะใช้ไม้พายตะล่อมเอาค่ะพี่ๆ เพราะว่าเนื้อชิฟฟ่อนอ่ะเราต้องการแบบว่าความเบาเบาทุกคน
ห้ามคนแรงใช่ไหมพี่ตู่คะ
ความเบาเบามากๆนะจ๊ะ
นี่ ใช้การตะล่อมแทนการคน
ใช่ เขาไม่ต้องการให้เราแบบว่าใช้ความรุนแรงกับเขานะจ๊ะ ไม่งั้นจะเป็นน้ำนะพี่ๆแล้วก็ที่สำคัญนะเวลาพี่ๆทำเค้กเสร็จปุ๊บนะโดยเฉพาะเนื้อชิฟฟ่อนเนาะพี่ๆพักไว้ไม่ได้นะ ตีเสร็จปุ๊บรีบอบทันทีนะคะไม่งั้นจะเป็นน้ำนะคะพอเป็นน้ำแล้วเราไปอบเค้กของเราจะแข็งกระด้างเราก็ไม่ขึ้นฟูนะนี้นะน้องออยนี่ได้แล้วโอเค
ค่ะ
แล้วเราก็ทำการเทใส่ถาดได้เลยค่ะแล้วก็ถาดนะพี่ๆจ๋าไม่ต้องทามาการีนนะคะสามารถเทเนื้อเค้กลงได้เลย เทลงไปได้เลย
สวัสดีค่ะพี่ๆ120ท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือเราคนให้สีเป็นประมาณนี้นะคะ
ใช่สีต้องเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะเชฟ
แต่ว่าอย่าคนเขาเรียกว่าอย่าคนแรงนะพี่ๆจ๋า
ใช่ ใช่ค่ะ นี่
ดูนุ่มมากเลยค่ะพี่จ๋า
มากเชฟนี่แล้วเราก็ใช้ไม้พายเกี่ยเข้ามุมนะคะนี่ทุกคนในระหว่างที่เรา warm นะพี่ๆจ๋าตอนเรา warm เตาใช่ไหมแล้วเราก็มาผสมเค้กแบบนี้พี่ๆแค่นี้ก็ balance กันแล้วนะเวลาก็เท่ากับเหมือนกับเรา warm เตาไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนเราก็ทำการกระแทกพิมพ์ค่ะนี่
กระแทกเพื่ออะไรคะพี่ตู่
กระแทกไล่ฟองอากาศ3ครั้งค่ะและเราก็เอาเข้าอบได้เลยเนี่ยเวลาเราทำแบบนี้แล้วห้ามพักเค้กนะคะทุกคนไม่งั้นเค้กจะเป็นน้ำนะจ๊ะ
ต้องเข้าเตาอบทันที
ใช่ค่ะ เนื้อชิฟฟ่อนพักไม่ได้นะทุกคน เอาเข้าอบได้เลย เราจะอบไฟบนไฟล่าง170องศาอบประมาณ 15-20 นาทีค่ะ โอเค แล้วเราก็ตัด
ใครที่ชอบเนื้อเค้กนุ่มๆ
ขนาดกล่องนะพี่พี่จ๋า เราจะใช้เป็นกล่อง
4 9
P39 นี่ กล่อง
P39
P39 นะคะเป็นฝาโดมนะทุกคน นี่โอเค
มันจะโชว์เนื้อเค้กข้างในทำให้เห็นค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะทุกคนแล้วก็ความยาวนะเราก็วัดที่กล่องเลย4นิ้วค่ะ กว้าง2ยาว4นะคะทุกคน เราก็หั่นเลย
เตาอบสนใจหน้าโปรไฟล์ได้นะคะ
ทุกคนหน้าเค้กที่มันลอกอ่ะพี่ๆไม่ต้องไปลอกออกนะมันอร่อย ความอร่อยอยู่ตรงนี้นะทุกคนค่ะ
ดูเลยว่านุ่มมากเลยค่ะพี่
ใช่แล้วเราก็ ตัดด้านนี้ค่ะ
มีคนชอบกินเศษเค้กเปล่าๆไหมทุกคนชอบกินมากเลย
แต่ว่าถ้ามันเป็นเศษอย่างเงี้ยที่เราตัดออกอะพี่จ๋าเราไปทานกับกาแฟอร่อยนะเชฟทีน่าใช่
อร่อยนะพี่ตู่ใช่ เป็นคนชอบกินเศษเค้กมากเลยพี่ตู่
เนี่ยทุกคน พอเราตัดได้อย่างนี้แล้วนะคะ
คือ
เราก็จะ
นุ่ม
เอามาใส่กล่อง นี่แบบนี้ค่ะทุกคน
อุ้ยดูนุ่มมากเลย
ใช่
คือกล่องไซส์นี้นะพี่จ๋ามันจะโชว์ให้เห็นเนื้อเค้กข้างใน
นี่แบบนี้นะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่อย่างนี้นะคะทุกคน นี่แล้วก็วางไว้
นุ่มมาก
คนเห็นไหม มันก็จะเห็นชั้นของเนื้อเค้ก เราก็จะมากวนหน้าเค้กกันค่ะ ในการทำเค้กส้มนะพี่พี่จ๋า เราก็จะเอาหม้อมาค่ะ ส่วนผสมมีน้ำเปล่า 450 กรัมนะคะทุกคน พี่ๆไม่ต้องกังวลเรื่องสูตรนะ เดี๋ยวเราลงไว้ให้เนาะ
ใช่
น้ำตาลทรายขาวใส่ลงไปค่ะ
เดี๋ยวลงไว้ให้หน้าช่องนะคะ
135 กรัมนะ แล้วก็แป้งกวนไส้ค่ะ 20 กรัม เอ้ยไม่ใช่แป้งกวนไส้ 40 กรัม แล้วก็น้ำส้มซันควิก 100 กรัมค่ะ เขาเรียกว่ายังไงอะทุกคน แล้วก็แนะนำให้เป็นฝาสีเขียวด้วยนะ
อ๋อมันมีกี่ฝาคะพี่ตู่
ใช่มีหลายฝาค่ะมีหลายสี
อ๋อเหรอคะ
ใช่ พี่ๆจ๋า น้ำส้มซันควิกนี่พี่ๆอย่าบอกว่า แบบไหนก็ใช้ได้นะทุกคนถ้าฝาสีเขียวอ่ะ
อ่า
มันจะแบบว่าเข้มข้น
สำหรับ อ๋อเข้มข้น
ใช่
แล้วอ๋อถ้าเราใช้ซื้ออันอื่นมาก็อาจจะเพิ่มปริมาณใช่ไหมพี่ตู่
ใช่มันก็จะไม่เข้มข้นนะคะทุกคนค่ะ
ฝาเขียวค่ะพี่พี่จ๋า
แนะนำให้เป็นฝาเขียวนะ พี่ๆ และทีเนี้ยวิธีการทำ วิธีการกวนหน้าส้มนะพี่ๆจ๋า แนะนำให้พี่ๆใช้เป็นกระบวยนะคะ หรือภาชนะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นตะกร้อมือนะคะ ทุกคนค่ะ
เพราะอะไรคะพี่ตู่
เพราะว่าถ้าพี่ๆใช้ตะกร้อมือคน มันจะทำให้เค้กส้มของเราเป็นฟองอากาศนะคะทุกคน
อ๋อ
เอามาด้านนี้ดีกว่า แล้วก็ใส่สีผสมอาหารสีส้ม 5 หยดค่ะ
นี่
เราก็คน เอาไปตั้งไฟแป๊บเดียวละลาย ไม่ต้องกังวลเลย แต่ว่าแนะนำให้ใช้เป็นกระบวยนะคะ ในการคนเค้ก ไอ้คนหน้าส้มนะพี่พี่จ๋า และไฟที่กวนนะ เชฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ นี่
ไปกลาง
ใช่ เวลาเราคนหน้าส้มนะพี่พี่จ๋า เวลาเรากวนนะ แนะนำเราให้กวนไปทางเดียวกันนะคะ นี่ แล้วก็จะไม่เป็นฟองอากาศ ไม่เชื่อพี่พี่ลองเลย
อ่ะพี่
พลอยได้แล้ว ทุกคนดูที่เชฟบอกว่า ไม่มีฟองอากาศเลยพี่พี่จ๋าดู เราต้องใช้เป็นกระบวยนะคะ พี่พี่จ๋าในการคนนะนี่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่พี่จ๋า โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ และเราก็ทำการราดหน้าได้เลยค่ะ โอ้ยทุกคน
คือไม่มีฟองอากาศจริงๆอ่ะพี่ตู่
ใช่ ถึงบอกว่ามันเป็นเทคนิคไง
อ๋อ
ทางเค้กจังรอดูหน้าเค้กอยู่
อู้ สวยเลย
รอดู
อ๋อ
หน้าเค้ก
อ๋อค่ะ
ได้ค่ะพี่พี่จ๋า
อุ้ยสวยมากอ่ะพี่ตู่พอมันเป็นกล่องใสแบบนี้แล้วมันดูน่าทานมากเลยอ่ะ
ใช่พี่พี่ เชฟทีน่าแล้วมันได้ราคาด้วย
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้นะเขาขายกัน59เลยนะทุกคน
เออ
5969เลยนะ แล้วเราก็แต่งเนื้อส้มข้างหน้า
พี่จ๋าเมื่อกี้อ่ะ
สักประมาณ3 ชิ้น
อ๋อราคากล่องน่าจะถูกพี่ตู่น่าจะ2-3 บาท แล้วก็ขนมนี่นะพี่จ๋า
นี่ พี่พี่จ๋าเอ้ยน่ากินมาก
ก็แต่งใบไอ้นั่นก็ได้เนาะพี่ตู่เนาะหรือว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่พี่จ๋าสำหรับเมนูเค้กส้มหน้านิ่ม เชฟบอกแล้วว่าทำง่ายมากๆเลย ดูแล้วอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับเมนูนี้ไปแล้วค่ะ